อารียา เมตายา สู่การเป็นอารียา เมตายา เล่ม 1 บทที่ 51 และ 52 การชื่นชม โอ้โห ผลไม้เนี่ยนะ คุณพูดอย่างกับมันเป็นของวิเศษอย่างนั้นแหละ ผมพูดแบบเหน็บเล็กๆ ฉันมีโจทย์ให้เธอสักหนึ่งข้อนะ เขาพูดพร้อมกับ หยิบขนมปังขึ้นมาหนึ่งชิ้น ให้เธอประดิษฐ์เครื่องจักรผลิตขนมปัง ขึ้นมาสักเครื่องหนึ่ง โดยเอาพวกเศษขยะ เศษปฏิกูล ซากพืช ซากสัตว์ที่ตายแล้ว ใส่เข้าไปในเครื่องแล้ว ก็กดปุ่มให้มันผลิตออกมา เป็นขนมปังที่หอมอร่อย เธอคิดว่าเธอจะทำได้ไหม เขาถาม ไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ ผมตอบ ยังมีอีกนะ เมื่อมันผลิตขนมปังนั้นออกมาได้แล้ว ยังสามารถเอาเศษที่กินเหลือไปตักทิ้งไว้ เพื่อให้เศษพวกนั้นสร้างตัวมันเองให้กลายเป็นเครื่องจักรผลิตขนมปังเครื่องใหม่ ได้อีกในอนาคต เธอคิดว่าเธอจะทำได้ไหม เขาถามต่อ โอ้ ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลยครับ เครื่องอะไรมันจะวิเศษขนาดนั้น ผมพูด ผลไม้ที่เรากินอยู่นี้ไง คือเครื่องจักรวิเศษเครื่องนี้ ผมอึ้งไปครู่หนึ่งพร้อมกับพร้อม เพราะว่ายังไม่ทันตั้งตัว อะ อะไรนะครับ พระเจ้าได้สร้างเครื่องจักรผลิตอาหารนี้ไว้ให้เรา มันเป็นเครื่องจักรที่มหัศจรรย์ที่สุด มหัศจรรย์เสียจน ไม่มีรูปธรรมใดๆในจักรวาลจะสามารถสร้างเลียนแบบได้ นอกจากจะทำหน้าที่ผลิตอาหารให้เธออิ่มท้องแล้ว เธอยังทำหน้าที่เปลี่ยนถ่ายพลังชีวิตจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง พลังชีวิตที่มาจากจักรวาล มาจากธาตุแสง ธาตุที่เป็นรังสีประจำตัวของเราทุกคน ธาตุที่หล่อเลี้ยงชีวิตที่ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่มันได้หล่อเลี้ยงชีวิตที่เป็นพลังงานของเราด้วย เพียงแค่เอามูลสัตว์หรือสิ่งปฏิกูลใส่ไปที่ต้นไม้ มันก็ผลิตเป็นผลไม้ที่มีรสชาติ หอมหวานให้เรากิน และเมื่อกินเสร็จเมล็ดพันธุ์ของ เมล็ดของมันก็เอาไปวางไว้ในดินก็จะเกิดเป็นต้นไม้ต้นใหม่ที่ผลิตผลไม้ที่มีรสชาติที่อร่อยเหมือนเดิมได้อีก เธอยังจะปฏิเสธอีกไหมว่านี่ไม่ใช่เครื่องจักรที่วิเศษที่สุด มหัศจรรย์ที่สุดในจักรวาล เขาถามย้ำ อ๋อ ผมไม่รู้จะพูดอะไร ผมไม่เคยคิดถึงผลไม้ในแง่มุมนี้มาก่อน ผมเกิดมาก็เจอมันเห็นมันกินมันจนชิน ผมแปลกใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมผมไม่เคยคิดแบบนี้ทั้งๆที่ก็รู้อยู่ว่ามันมีขบวนการแบบนี้ ไม่ปฏิเสธครับ ผมตอบแบบอ้อมแอ้ม และที่มหัศจรรย์ยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ ผลไม้ที่มีอยู่เป็นพันๆหมื่นๆ ชนิดนี้มันมีสีสัน รสชาติและกลิ่น ที่ถูกออกแบบมาสำหรับมนุษย์เท่านั้นด้วย ไม่ใช่สำหรับสัตว์ด้วยหรือครับ เพราะพวกมันก็กินผลไม้เหมือนกัน ผมถามทันที จริงอยู่ที่สัตว์เช่นลิง มด แมลง มันก็กินผลไม้ด้วย แต่ลักษณะการกินของมันไม่เหมือนกับเรา เขาอธิบาย ไม่เหมือนอย่างไรครับ ผมถาม สิ่งที่สัตว์แตกต่างจากเรา คือการที่เขาไม่รู้จักคิด ไม่รู้จักตั้งคำถาม และไม่รู้จักการชื่นชม อะไรนะครับ มันเกี่ยวอะไรกับการกินผลไม้ ผมตามไม่ค่อยทันแล้วครับ ผมถาม ขณะที่สัตว์กินผลไม้ ประการแรก สัตว์เหล่านั้นจะไม่มีความสามารถในการคิด มันกินตามสัญชาตญาณว่าอันไหนกินได้ อันไหนกินไม่ได้เท่านั้น ผิดกับมนุษย์ที่จะมีการ คิด พิจารณา จำแนกคุณลักษณะสีสัน ว่ามันเป็นแบบไหน แดง เหลือง เขียว เปรี้ยว หวาน ขม เพราะ พร้อมกับกำหนดสรรพนามที่จะเรียกมัน จำแนกคุณสมบัติ คิดวิเคราะห์ ด้วยว่าผลไม้แต่ละชนิดมีคุณค่าแก่ร่างกายอย่างไร แล้วก็จดจำมาเป็นข้อมูลทั้งหมด นี่คือความสามารถของความคิดของมนุษย์ซึ่งไม่มีในสัตว์ ประการที่2คือความสามารถในการตั้งคำถาม สัตว์ไม่เคยตั้งคำถามว่าผลไม้เหล่านี้มาจากไหน ทำไมมันถึงมีหรือเกิดขึ้นได้ เช่น มันจะไม่เคยถามหรอกว่าใครปลูกมัน หรือแม้กระทั่งการตั้งคำถามเชิงลึกที่ว่าใครเป็นคนกำเนิด สร้างมันขึ้นมา สร้างขึ้นมาเพื่ออะไร และเพื่อใครเป็นต้น ขณะที่เธอกินผลไม้อะไรสักหนึ่งผล หากเธอไม่เคยคิดหรือตั้งคำถามอะไรเกี่ยวกับมันเลย เธอก็จะไม่มีอะไรที่ต่างจากสัตว์ ประการที่3คือ ความสามารถในการชื่นชม คุณสมบัติที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆต่อการเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการชื่นชมในรสชาติ การชื่นชมในสีสัน ความงดงาม และการชื่นชมใน คุณสมบัติของมัน การชื่นชมนี้ เป็นคุณสมบัติพิเศษที่มีเฉพาะในมนุษย์เท่านั้น ผมยังไม่เคยเข้าใจเรื่องการชื่นชม ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ ผมพูด เอาอย่างนี้ก็ได้ สมมติว่าเธอวาดรูปขึ้นมาหนึ่งรูป เอาเป็นรูปทิวทัศน์ก็ได้ ก็แล้วกันนะ ประมาณนี้ เธอก็วาดมันได้อย่างแบบเขาเรียกว่าสวยงดงามด้วยทักษะในการใช้สีและภูกันอันลึกล้ำของเธอ พอวาดเสร็จเธอก็จะรู้สึกว่ามีความภูมิใจกับผลงานชิ้นนี้มากๆ แต่ถ้าเธออยู่คนเดียว รอบกายของเธอมีแต่สัตว์ป่าน้อยใหญ่ พวกนี้จะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีความรู้จักกับการชื่นชมในความสามารถของเธอหรอก และมันก็จะไม่มีวันที่จะซาบซึ้งในธุลีภาพแห่ง ศิลปะชิ้นนี้ของเธออย่างแน่นอน สิ่งที่เธอต้องทำคือหาใครสักคนหนึ่งที่มีความสามารถในการชื่นชม เพราะถ้าไม่มีใคร เลย ผลงานชิ้นนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับก้อนหินก้อนดินที่เกลื่อนกลาดอยู่บนพื้น สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่มีความ สามารถในการทำเช่นนี้ ก็คือมนุษย์ พระเจ้าก็ต้องการเช่นนี้เดียวกันกับเธอ เมื่อพระเจ้าสร้างสิ่งต่างๆที่วิจิตรงดงามขึ้นมาแล้ว พระเจ้าก็ต้องการคนที่มาชื่นชมมัน สัตว์ก็เป็นสิ่งหนึ่งของที่พระองค์ทรงสร้างให้เป็นสิ่งที่ถูกชื่นชม ไม่ใช่เป็นผู้ ชื่นชม ดังนั้น เมื่อพระองค์สร้างมนุษย์ขึ้นมาครั้งแรก พระองค์จึงได้ใส่คุณสมบัติซึ่งเป็นคุณสมบัติเดียวกับพระองค์ลงไปในตัว เพื่อให้เธอมีความรู้สึกชื่นชมสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น มนุษย์ที่สมบูรณ์จะต้องมีคุณสมบัติเช่นการชื่นชม และมนุษย์ที่จะมี ความสัมพันธ์ พระเจ้าได้ก็ต้องรู้จักชื่นชมผลงานของพระเจ้า ในขณะเดียวกัน เธอเองก็มีความสามารถประดุจเดียวกับผู้สร้าง หากเธอสร้างสรรค์สิ่งใดขึ้นมา พระองค์ก็จะรอชื่นชมเธออยู่เช่นเดียวกัน และนี่คือเหตุผลว่าการกินของเรานั้นแตกต่างจากสัตว์ เขาสรุป บทที่ 52 ความอิสระ และเมื่อพวกเรามีคุณสมบัติ 3 ประการคือรู้จักคิด รู้จักตั้งคำถาม และรู้จักชื่นชมแล้ว มันจึงทำให้เกิดอีกสิ่งหนึ่งตามมาโดยปริยายนั่นคือความอิสระ ความอิสระหมายถึงความสามารถตัดสินใจทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ สัตว์ทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจไม่ได้หรือครับ ผมถาม ใช่ สัตว์ไม่ได้รับสิทธิพิเศษนี้ เขาจะยังมีรหัสผู้สร้างคอยกำกับอยู่ เขาตอบ แล้วทำไมสัตว์บางตัวถึงทำไม่ดีล่ะครับ เช่น ฆ่าสัตว์ตัวอื่นเพื่อเอามากินเป็นอาหารอะไรอย่างนี้ครับ ผมถาม การกระทำของสัตว์ไม่ได้กระทำผ่านจิตสำนึก สัตว์ทุกตัวดำเนินชีวิตด้วยสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณ ถ้าจะให้อธิบายว่า ให้อธิบายคำว่าสัญชาตญาณก็น่าจะหมายความว่าเขาดำเนินชีวิตโดยโปรแกรมสำเร็จรูป โปรแกรมนี้ถูกกำหนดไว้ให้ทำอะไร รู้สึกอย่างไร เมื่อมันเจอกับสถานการณ์ใดๆ มันก็จะทำตามที่ถูกกำหนดไว้เท่านั้น ไม่เคยเปลี่ยนแปลง สำหรับการกระทำบางอย่างที่เธออาจจะมองว่ามันไม่ดีในสายตาของเธอ ที่จริงมันเหมาะสมในขบวนการที่ถูกโปรแกรมมาอยู่แล้ว การที่มันล่าสัตว์มากินเป็นอาหารเพราะมันถูกโปรแกรมมาว่าสิ่งนี้คืออาหารของมัน และขณะที่ทำการล่าอยู่นั้น มันจะทำด้วยจิตที่เป็นปกติ ซึ่งในทางพลังงานถือว่าไม่มีความผิดใดๆ ต่อกลไกของโลก เนื่องจากมันไม่ได้ปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านลบออกมา ขบวนการของสัญชาตญาณนี้คือคำตอบว่าทำไมเขาถึงไม่มีความคิด ไม่มีการตั้งคำถาม และไม่มีการชื่นชม และมนุษย์บนดาวโลกเทอร่าเป็นอิสระด้วยหรือเปล่าครับ ผมถาม อย่างที่บอกไปแล้วว่า ดาวโลกเทอร่ามีโครงข่ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่สูงกว่าดาวโลกไกอาถึง 4 เท่า ดังนั้นเงื่อนไขจึงไม่เหมือนกัน คนบนดาวโลกเทอร่าก็มีความอิสระเช่นเดียวกัน มีการคิด มีการตั้งคำถาม และการรู้จักชื่นชมเหมือนกัน แต่เนื่องจากคนบนโลก เทอร่ามีความรู้มากกว่าจึงฉลาดกว่า จึงเมื่อฉลาดกว่าก็สามารถล่วงรู้ผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้นมาจากการกระทำใดๆของเขาได้ครบถ้วนลึกซึ้งมากกว่า เช่นคนบนดาวโลกเทอร่าจะไม่เคยนิยมสร้างสิ่งประดิษฐ์เทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆในชีวิตเท่าไหร่นัก ยกเว้นเครื่องมือบางอย่างที่ช่วยเสริมแรงกายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น มีด จอบ เสียม ช้อน เป็นต้น ไม่ใช่ว่าพวกเขาคิดไม่ได้นะ แต่หากเขารู้ว่ามันจะสร้างปัญหาแม้เพียงเล็กน้อย เขาก็จะไม่ทำมัน เช่น การสร้างยานยนต์ การที่เราไม่สร้างยานยนต์ก็เพราะว่ามันมีบางส่วนทำลายทั้งตัวเราเอง และบางส่วนทำลายสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราด้วย ทำลายตัวเราอย่างไรครับ ผมถาม เมื่อเธอใช้เครื่องยนต์เพื่อให้เดินทางในความเร็วขึ้น เธอจึงสะสมความที่ไม่ใช้แรงมากขึ้นมากขึ้น เธอก็จะอ่อนแอลง เมื่อเธอกำลังรู้สึกอยู่นี่ไงว่าเธอแข็งแรงน้อยกว่าพวกเรา แต่มันช่วยทำให้เรามีเวลามากขึ้น ทำงานได้มากขึ้น เช่น แทนที่จะใช้เวลาครึ่งหนึ่งวันเวลาในการเดินทางทำงานก็เหลือแค่ครึ่งชั่วโมง ผมว่ามันน่าจะได้รับประโยชน์มากกว่านะครับ ผมแสดงความคิดเห็น การใช้ชีวิตที่เชื่องช้าจะทำให้อายุของเรายืนยาว และการใช้ชีวิตที่เร่งรีบจะทำให้ อายุสั้น ปัจจัยในการดำเนินชีวิตของดาวโลกเทล่านี้ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ เราไม่จำเป็นต้อง รีบเร่ง รีบเดินไปทางไหน เราไม่จำเป็นต้อง ทำอะไรให้ทันเวลา เพราะไม่มีใครต้องการให้มันรวดเร็ว ความเป็นอิสระของเธอจึงทำให้พวกเธอเป็นทุกอย่างของทุกวันนี้ ซึ่งสาเหตุที่แท้จริงเกิดขึ้นมาจากพื้นฐานความคิดเรื่องความกลัวนั่นเอง พวกเธอกลัวที่จะเสียเปรียบ พวกเธอกลัวที่จะได้น้อย พวกเธอกลัวที่จะไม่ทันการเป็นต้น เธอจึงทำในสิ่งที่ก่อปัญหาสืบต่อกันมา ที่นี่ทุกคนสามารถทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา ไม่มีสถานการณ์ใดมาบีบคั้นให้ต้องทำ พวกเขาจึงทำด้วยความสมัครใจ แค่พวกเธอเปลี่ยนวิธีการเกี่ยวกับความอิสระของเธอ รูปแบบทางกายภาพของเธอก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยในทันที อ้าว กินผลไม้เถอะ ไคเอิลพูดพร้อมกับยื่นผลไม้มาให้หนึ่งผล ขอบคุณมากครับ ผมรับมา จริง ของคุณครับที่พวกผมกินผลไม้เป็นแค่อาหารเสริม เพราะผมคงกินมันได้แค่ผลเดียว มื้อหน้าคงต้องลองเปลี่ยนวิธีการกินดูบ้างครับ ผมตอบ ในชีวิตประจำวันของเธอใช้พลังชีวิตหมดไปอย่างรวดเร็ว เธอจะเหนื่อยง่ายและอ่อนแอเพียงมากหลังจากที่ได้ใช้กำลัง ซึ่งผิดกับคนที่นี่ ที่แม้ว่าบางครั้งต้องออกแรงกันมากๆ เขาก็จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพักฟื้นใดๆเลย เอาล่ะ วันนี้เธอจะได้เห็นเมืองของพวกเราเสียที ฉันจะเข้าไปในเมืองกับพวกเธอด้วย ฉันมีมีดอยู่ 8-9 เล่ม จะต้องเอาไปส่งที่ตลาดพอดี ไชโย คุณตาจะเข้าไปด้วยกันแล้วหรือคะ โคฮารุร้องตะโกน วันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ ผมพูด งั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวออกเดินทางกันเลย จะได้ไปถึงเร็วๆหน่อย ไคเอิลพูด คล้ายกับการสั่งการ วันนี้เป็นวันที่ผมไม่หลงเหลือความวิตกกังวลใดๆเลย เพราะที่ผ่านมาผมได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย มากกว่าตลอด ช่างชีวิต 30 กว่าปี ของผมเสียอีก เมื่อพิจารณาดูดีๆแล้ว ความรู้ แค่ช่วยให้ผมมีอาชีพทำมาหากินได้ก็เท่านั้น ไม่ได้เป็นความรู้ที่ทำให้ชีวิตผมมีความสุขได้อย่างแท้จริงเลย ซึ่งที่จริงชีวิตของผมจึงอาจจะเกือบทุกคน บนโลกก็ต้องการแค่ความสุข แต่การจะได้มาซึ่งความสุขนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน มีการตั้งเป้าหมายที่ไม่เหมือนกัน เช่น บางคนอาจจะคิดว่ามีบ้าน มีรถ มีฐานะมั่นคง ถึงจะมีความสุข บางคนอาจจะบอกว่าได้มีอาชีพนั้นอาชีพนี้แล้วจึงจะมีความสุข แต่จนแล้วจนรอดทุกคนก็ยังอยู่ในช่วงของการวิ่งไล่ตามความสุขที่ตนปรารถนาอย่างเท่านั้น ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครค้นพบจุดที่เรียกว่าความสุขที่แท้จริง นี้เลยสักคน แต่วันนี้ผมได้ประจักษ์แล้วว่า สถานที่นี้มีพื้นฐานชีวิตความเป็นอยู่ทางกายภาพที่เป็นสุข ทุกคนไม่ต้องดิ้นรนแสวงหาสิ่งใด ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้เจอทุกคนบนโลกใบนี้ แต่ก็ทำให้ผมเชื่อมั่นว่ามันเป็นเช่นนั้น ทำไมมันถึงดูเรียบง่าย ทำไมมันถึงดูไม่ซับซ้อนอะไรเลย ผมว่านี่แหละคือชีวิตที่ผมพยายามแสวงหามาตลอด ชีวิตที่วันหนึ่งไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องมีหลักประกันใดๆทั้งสิ้น ครับผมก็จบเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาต่อบทที่ 53 กัน ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่าน ไม่มากก็น้อย หากข้าพเจ้าสื่อออกไปทำให้พี่ทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรม ขอบพระคุณครับ